ข้อความจากไธมัส กลุ่มผู้เชี่ยวชาญปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์ โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องนี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ พรพวกเราคือไธมัส เราคือกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เราได้ปลุกในตัวคุณให้ตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในฐานะแหล่งพลังงาน แล้วเราทำสิ่งนี้เพื่อคุณเพราะคุณขอให้เราทำ คุณตั้งค่าการเผชิญหน้าบางอย่าง และคุณเริ่มส่งข้อความบางอย่างถึงคุณ ในขณะที่คุณหลับในเวลากลางคืน และคุณได้เดินทางในระนาบดาว และคำขอที่เราได้รับจากคนส่วนใหญ่ที่มาเยี่ยมเราในระนาบดาวนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์และไม่เกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าเรื่องความรัก ในรัฐนั้นคุณสนใจที่จะถูกย้ำเตือนว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใครมากที่สุด ตอนนี้เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะตื่นตัวในตอนเช้า สถานการณ์ทั้งหมดในชีวิตของคุณจะกลับมาเป็นแนวหน้าของจิตสำนึกของคุณ และสิ่งที่คุณลืมในช่วงเวลาเหล่านั้นก็คือ แม้แต่สิ่งเหล่านั้นก็ตั้งใจที่จะเตือนคุณว่าคุณเป็นใคร เป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณเห็นไหมว่าทุกสิ่งในชีวิตของคุณมีไว้เพื่อทำสิ่งนั้นเพื่อคุณ เพราะเพื่อที่จะจดจำว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใคร คุณต้องเผชิญกับความท้าทายที่บังคับให้คุณเข้าไปข้างใน และค้นหาว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใคร บางครั้งคุณต้องละทิ้งความคิดและการกระทำ และมีสมาธิเพื่อที่คุณจะได้ซึมซับลงไปในหัวใจและรู้สึกถึงสิ่งที่อยู่ในแก่นแท้ของคุณ เมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณจะเริ่มรู้สึกกว้างขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณเริ่มตระหนักว่าคุณเป็นมากกว่าร่างกาย แม้ว่าคุณจะยังคงอยู่ในร่างกายของคุณ ในขณะที่คุณทำแบบฝึกหัดนี้ โดยปล่อยจิตสำนึกของคุณลงสู่ศูนย์กลางหัวใจของคุณ เมื่อคุณสัมผัสได้ถึงพลังที่แท้จริงของคุณ คุณก็ไม่จำเป็นต้องออกไปจัดการกับสภาพแวดล้อมทางกายภาพอีกต่อไป ผู้ที่แสวงหาอำนาจมากที่สุด ผ่านการเงินและบทบาทความเป็นผู้นำในองค์กรและรัฐบาล คือผู้ที่รู้สึกว่าไม่มีอำนาจมากที่สุด และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาต้องการบ้านไพ่เหล่านั้นเพื่อค้ำจุนพวกเขา หากคุณต้องการให้ระลึกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใคร ให้คุณใช้เวลานั่งสมาธิบนดอกไม้หรือว่าต้นไม้ ให้คุณดูแมลงภู่ที่ทำงานหรือว่านั่งริมน้ำ ให้จำไว้ว่าคุณอยู่ที่นั่น เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ตัวเองในฐานะพระผู้สร้างหรือว่าซอ หรือแหล่งที่มาที่ผ่านทางร่างกายของคุณ และคุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพียงเพื่อหลบหนีจากทางด้านร่างกายทางกายภาพโดยเร็วที่สุด หากเป็นเช่นนั้น การขึ้นไปสู่มิติที่ 5 จะใช้เวลาน้อยกว่ามาก ก่อนที่คุณจะรู้คุณจะอยู่ในมิติที่ 6 อยู่ในมิติที่ 7 และคุณจะอยู่ในมิติที่ 8 และหรือมิติต่อๆไป และคุณจะกลับไปสู่แหล่งที่มาแหล่งเดิมที่คุณจากมา และการเดินทางนั้นก็จะจบลง จากนั้นคุณจะเริ่มต้นการเดินทางอีกครั้ง เพราะคุณกระหายประสบการณ์ในการรู้จักตัวเองในฐานะแหล่งพลังงาน ในขณะเดียวกันก็ประสบกับข้อจำกัดของอาณาจักรทางด้านกายภาพด้วย เราจะเตือนคุณและเราจะเตือนคุณต่อไปเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้มากที่สุด และที่สำคัญมากกว่านั้นเป็นเพราะเราอยากเห็นคุณมายังสถานที่แห่งนั้นที่คุณได้รวมโลกของพระเจ้าและมนุษย์เข้าด้วยกัน ดังนั้นที่คุณสามารถรู้สึกเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้รู้พอๆกับที่คุณเป็นอยู่ในร่างกายที่เป็นพาหนะ ในการค้นพบความจริงว่าคุณคือใครจากประสบการณ์จริงๆ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม อย่ารีบร้อนไปไหน แต่จงทำให้เต็มที่ยิ่งขึ้นในจุดที่คุณอยู่และให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์ตัวเอง ตามที่คุณเป็นอย่างแท้จริง แล้วเราสัญญากับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดูแลตัวเอง นั่นคือทั้งหมดที่สำหรับตอนนี้ พวกเราคือไธมัส เราเป็นกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แล้วเราอยู่ในหมู่พวกคุณเสมอ โดย Boos Day